สวัสดีคนรักบอลทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้ครับจะมาวิเคราะห์ บอลไทยนะครับใน AFF Suzuki ครับในครั้งนี้นะครับ ในครั้งนี้ก็จะวิเคราะห์ในส่วนของธีราทรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ธีราทรก็มาถึงแล้วครับ ถ้าเราได้ธีราทรลง แบ็กซ้ายเราก็จะทำให้ ทีมเรา แข็งแกร่งขึ้นครับในส่วนตัวของผม มองว่า เยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งธีราทรก็ ลงแข่ง จาก ญี่ปุ่นมานะครับก็ร่างกายก็สมบูรณ์ครับไม่มีอะไรผิดพลาด ในส่วนนี้ก็ต้องรอชมใน สนามต่อไปนะครับว่าจะ ทีมของเราจะลงตัว ยังไงครับ ซึ่ง ในส่วนของเจลีกก็มากันครบแล้วครับ ครับสำหรับวิดีโอแรกก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะทำคลิปให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ สวัสดีครับ